สวัสดีค่ะอยู่กับ PaPhuen Channel นะคะ ตอนนี้จะไปอะไร
สยามอะเมซิ่งพาร์ค
สยามอะเมซิ่งพาร์คค่ะ ตอนนี้กำลังไปอยู่ ตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ตอนนี้อยู่บนทางด่วน
บนทางด่วน
อ่า
อยู่บนทางด่วนนะคะ
ฝนจะตกไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจ
เนี้ย
อะค่ะ
หน้าฝนเนี่ยเมฆครึ้มเลย
ไม่แน่ใจอะ
แล้วถ้าตกทำไงล่ะ
กลับสิคะ
อืม
กลับสิ ถ้าฝนตกก็กลับสิ แล้วเราจะเตรียมชุดไว้เพื่ออะไร
อ่ะเดี๋ยวเราไป
สวนสยาม Amazing Park กันเลย เดี๋ยวถึง
ไปเจอกันที่นั่นเลย
ยัง ค่ะบ๊าย สวัสดีค่ะ อยู่กับเพื่อน Channel นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ เอ่อ
สยาม Amazing
ปาร์ค
อ่า ตอนนี้เราถึงแล้ว
นะคะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไป ซื้อ ซื้อตั๋วไป
ตั๋วไปเลย ด้านซ้ายเปิดโอเคเดี๋ยวดู ออกคาเฟ่แล้วมันก่อน
นี่เราจะถึงที่ซื้อตั๋วไหม
ไม่รู้
ทำไมไม่ <laughs> ทำไมไม่ ฮะ
ไม่แน่ใจ เฮ้ย ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์คอยาวมาก
อันเนี้ยเหรอที่ใครเจอนะ
พี่แป้ง แป้งเจอตรงนี้เลยอ่ะ ถ่ายกับพี่แป้ง ถ่ายไหมพี่แป้งถ่ายปีที่แล้ว แต่อันนี้มันถ่ายตอน นี้กำลังจะเอาบัตรนะคะ ตอนนี้จะเข้าไปแล้วนะคะ ส่วนสูงกับวัดแล้วเรียบร้อยส่วนสูงพัดแล้วเรียบร้อยค่ะ ต้องเยอะวัดแล้ว แม่กับพ่อกำลัง เคลียร์ให้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะคะ ห้ามเอาอาหารเข้าไป ใครบอกว่าไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดูให้เจมสอง นี่ เห็นชัดแน่นอนเพราะมีลูกห้ามนี่ไง
ฮะ
นี่ไง นี่ ข้างหลัง ไปกันเลย go เข้าไปเลยเหรอ
เข้ามาข้างใน
ตอนนี้
ฮะ
ตอนนี้เราอาศัยอันนี้เรียบร้อย
อ่า
อยากได้อันนี้
เดี๋ยวเรามาลองมาเล่นอะไร ม้าหมุน
สองชั้น
อ่าไปนำมาเพื่อนนำ
ไปเลยค่ะเอ้ย
หนึ่งสองสาม สองสาม เอออ้นเนี่ยไม่ได้ขึ้นอันนี้แล้วคิดว่าไงไม่ได้ไปอย่างเงี้ยเหรอ
เหล็กมัน
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวจ่อหน้าขนาดนี้ต้อง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ตุ้ยเป็นไงบ้างตุ้ย เอาตุ้ยเป็นไงบ้าง เอาเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สนุกดีค่ะไม่เคยเห็นว่าม้าหมุนมันจะไม่เร็วขนาด ตอนนี้ เฮ้ย ต้องจ่อเลย อยากถ่ายเหรอ เอออยากถ่ายเนอะ เงี้ยวเงี้ยว แต่ทุกตัวมันไม่เป็น
อ่าตอนนี้เราอยู่ไหนนะคะ
สวนน้ำแล้วค่ะกว่าจะได้เล่นน้ำมีคนร้อน
ถึงไหนนะ
สวนน้ำค่ะ
อ่าไปน้ำมาเลย
ไปเลย เดี๋ยวตัวจะลงน้ำแล้ว
อ๋อ ครับขอบคุณครับ
ไปกันเลย
ดูเธอเธอไปต้องไปยืนกับแม่ดิ อ่าเต้นแล้วไปยืนเต้นตรงนู้น
เสร็จแล้วเล่น ของเจ้าของเด็กอ่ะ ลืมไปว่ามันมี โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อน
ไม่
ค่อย แล้วค่อยแล้วค่อยนะ หนึ่ง ไม่เอาอ่ะ ก่อนเดี๋ยวดูนะ หนึ่งสอง ก็ไม่เอาลงอ่ะ
สองสามแชะ
ตอนนี้เป็นไง เล่นน้ำมาเหนื่อยเหนื่อยไหม
สนุก
สนุกมากอ่า แล้วเดี๋ยวเราไปไหนต่ออ่ะ
ช้อปปิ้งที่นั่น ไปหาของกินกัน
ไปไหน
ไปหาของกินก่อนร้อนมากเลย
อ่า แล้วก็ยังไงต่อ
แล้วก็ไปเล่นต่อ
แล้วก็ไปเล่นของเล่นที่มันแบบ เป็นไงมั่งหวาดเสียวไหมของเล่นหวาดเสียวไหม
หวานเสียว
โอเคไปอ่ะปิดปิดปิด กำลังจะมาเล่นอะไรเนี่ย
ท่านตรง
ฮะ
ท่านตรง
ไหนหันมาดิ ท่อนตุง
ใช่
กล้าเล่นใช่ไหม
จ้า
ถามจริง
จริง
อ่าเดี๋ยวเจอกันขาลง
อ้าวขึ้นแล้ว
อ่ะอธิบายดิเป็นไงมั่ง
เฮ้ย ได้กันแก
อ่ะอธิบายเร็วเป็นไงมั่ง
เรามาห้างอะไรนะช่องตูมหา
ฮะ
ถูก เอ้ยมันมีภาคเหนือกับ ตรง
ได้เดี๋ยวเราจะขอ
อันนี้ค่ะลืมนะ
อืม
อันนี้ใส่ชุดลอย
ของเราน่าจะน้ำไม่เป็นแรงเขาก็เลยต้อง
หน้าจุ่มหน้าจุ่ม
ว่าเราหา
ฮะ
หนูคิดว่าเรียนไปหาแน่นอนเลยนะหนูเนี่ย หนูคิดว่า แต่ว่าลิ้นหนูเนี่ยหมดแน่นอนหาย
เขาบอกให้พ่อแม่สั่งส้มตำพริกร้อยเม็ดให้พ่อมา
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้หนูตาม
อ๋อเขาบอกให้พ่อกินส้มตำพริกร้อยเม็ด
เอาทำไมไม่ไปอ่ะ
ดูสิ
ต้องให้เขามีใช้ปัญญา เพราะว่า
โปรดทราบ
แต่แต่อันนี้จริงๆนะอย่างแกนแกนแคนยอนของดรีมเวิลด์อ่ะ มีนี่
เอา
เรียกว่าอะไรนะแต่ต้องรอนู่นเพราะว่า
อ่าเรือล่องมาแล้ว อ่าอ่า เฮ้ยงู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 ปลอม
อันนี้บอกเลยไม่เกิดอะไร
ดีนะวันนี้อากาศดีไม่แดด
อ้าวตกใจหมดแล้ว
วันนี้อากาศ
ไอ้นี่
น้องเขานะ แต่ตอนถอยหลัง เรือมันบอกฉันขึ้นไม่ไหวฉันขึ้นไม่ไหวอ่าเขาถอยหลังลงมาแล้วจ้า เฮ้ย อันนี้เราจะถอยหลัง
กูเสียว พ่อเสียวอ่ะ
จนขยายเลย เฮ้ย
พ่อเสียว
ว่าเนยเก็บโทรศัพท์เถอะมันพอพอน้ำมันซึมนานมัน
ฮะ
รอคุณป้าดีกว่า
อ่าเดี๋ยวอันนี้เอาลงอันนี้เอาออก
เดี๋ยวพักก่อนนะ ปวดหัวเลยอะ
เป็นไงมั่ง
สัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้าง
หายใจวูบเลย
อืม
หัวใจวูบเลย
เล่นอีกรอบไหม
ไม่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 
ครั้งหน้ามาอีกไหม
น้ำตาเสียเลยไอเสียน้ำตา
น้ำตาเสียน้ำตาเลย
สองสาม
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอต่อ จะไว้เจอ
คลิปต่อไป
ต่อต่อไป
อ่า กดติดตามด้วย
กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
อ่า เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมวันนี้
โอ้ หัวใจจะวาย
อ่ะเอาปิดปิด